แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่ง เรื่องแห่งปริพาชกชื่อว่าสญชัย หน้า แปดสิบสอง ตั้งแต่เอวังเตสุกติกังกตวาวิหารันเตสุเป็นต้นไป เตสุทวีสุสหายเกสุ ครั้นเมื่อสหายทั้งหลายสองเหล่านั้น กตวากระทำแล้วกติกังซึ่งกติกา วิหารันเตสุอยู่อยู่เอวังอย่างนี้ สถานว่าพระศาสดาปตวาเสด็จถึงแล้ว ราชคหังซึ่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์ มยาวจนัสสวุตานุกเมนะขีดนุกเมนะตามลำดับวจนัสสะแห่งคำมยาอันข้าพเจ้าวุตตะขีดกล่าวแล้ว วุตานุกเมนะตามลำดับแห่งคำอันข้าพเจ้ากล่าวแล้ว ปฏิคเหตวาทรงรับแล้วเวลุวนังซึ่งพระวิหารชื่อว่าเวลุวัน วิหารติย่อมประทับอยู่เวลุวเนในพระวิหารชื่อว่าเวรุวันนั้น ตถาในการนั้น อัสสชิตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอัสสชิ อภันตเรในภายใน ภิกขูนางแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจวัคคียานังผู้นับเนื่องแล้วในพวกห้า อันตเรในระหว่างอรหันตานังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย เอกสัตถิยาหกสิบเอ็ด อุโยชิตานังผู้สัทธาราอันพระศาสดาอุโยชิตานังทรงส่งไปแล้ว รัตนัตยคุณปกาสนถัง เพื่ออันประกาศซึ่งคุณแห่งหมวดสามแห่งรัตนตรัย วจเนนะด้วยพระดำรัสอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายจรัตถะจงเที่ยวไป จาริกังสู่ที่จาริกพหุชนะหิตายะเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนมากอิติดังนี้เป็นต้นปฏินิวัติตวากลับเฉพาะแล้วอาคโตมาแล้วราชคหังสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์อาทายะถือเอาแล้วปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรปาวิสิได้เข้าไปแล้วราชคหังสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์ปินดายะเพื่อก้อนข้าวปาโตในเวลาเช้าวะเทียวปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้น สมัยเยในสมัยตัสมิงนั้นอุปติสสะปริภาชโกอันว่าปริภาชกชื่อว่าอุปติสสะ กตวากระทำแล้วภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยภัต ปาโตในเวลาเช้าวะเทียวคัดฉันโตไปอยู่ ปริภาชการามังสู่อารามของปริภาชก ทิสวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระจินเตสิคิดแล้วอิติว่าปพชิโตอันว่าบรรพชิต เอวรูโปนามะชื่อผู้มีอย่างนี้เป็นรูป มยานทิฏฐปุโพ ปุโพเป็นผู้ มายาอันเรานาทิฏฐปุโพไม่เคยเห็นแล้วเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็น มายานาทิฏฐปุโพเป็นผู้อันเราไม่เคยเห็นแล้วเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็น อรหันโตอันว่าพระอรหันต์ทั้งหลาย วาหรืออรหัตตมัคคังสมาปันนาปุคลาวาวาหรือว่าปุคลานว่าบุคคลทั้งหลายสมาปันนาผู้บรรลุแล้วอรหัตตมัคคังซึ่งอรหัตตมัค เยเหล่าใดอัตถิมีอยู่โลเกในโลกภิกขุอันว่าภิกษุอยังนี้เตสังอรหันตานางวาอรหัตตมัคคังสมาปันนานางปุคลานางวาอัญญตโร อัญญตโรเป็น อรหันตานางแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายวาหรือ วาหรือว่าปุคลานางแห่งบุคคลทั้งหลายสมาปันนานางผู้บรรลุแล้ว อรหัตตมัคคังซึ่งอรหัตตมัคเตสังเหล่านั้นหนาอัญญตโรรูปใดรูปหนึ่งโหติย่อมเป็นภิกขุอันว่าภิกษุอยังนี้เตสังอรหันตานางวาสมาปันนานางปุคลานางวาอัญญตโร เป็นแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายหรือวาหรือว่าแห่งบุคคลทั้งหลายผู้บรรลุแล้วซึ่งอรหัตตมรรคเหล่านั้นหนา รูปใดรูปหนึ่งโหติย่อมเป็น ยันนูนะไฉนหนออหังอันว่าเราอุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วภิกขุงซึ่งภิกษุอิมังนี้ปุจฉยยังพึงถามอิติว่าอาวุโสข้าแต่ท่านผู้เจริญตวังอันว่าท่านปพชิโตเป็นผู้บวชแล้วอุทิศะเจาจงกังซึ่งใครอสิย่อมเป็น โกอันว่าใครสถาเป็นครูเตของท่านโหติย่อมเป็น วาหรือวาหรือว่า ตวังอันว่าท่านโรเจสิย่อมชอบใจธรรมังซึ่งธรรม กัสสะของใครอิติดังนี้ อัฏฐครั้งนั้นเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั่นอิติว่าอายังกาโลอันว่าการนี้ อากาโลเป็นสมัยมิใช่การโขแลปุจฉิตุงเพื่ออันถามปัญหังซึ่งปัญหา ภิกขุงกับภิกษุอิมังนี้โหติย่อมเป็นอายังภิกขุอันว่าภิกษุนี้ปวิโถเข้าไปแล้วอันตรครังสู่ระหว่างแห่งเรือนจรติย่อมเที่ยวไปปินดายะเพื่อก้อนข้าว ยันนูนะไฉนหนออาหังอันว่าเราขเวสันโตแสวงหาอยู่มัคคังซึ่งหนทาง อธิเกหิชเนหิอุปยาตังอุปยาตังอันชเนหิอันชนทั้งหลายอธิเกหิผู้มีความต้องการ อุปยาตังเข้าไปรู้แล้ว อธิเกหิชเนหิอุปยาตัง อันอันชนทั้งหลายผู้มีความต้องการเข้าไปรู้แล้ว อนุพันธายังพึงติดตามภิกขุงซึ่งภิกษุอิมังนี้ปิทิโตปิทิโตข้างหลังข้างหลังอิติดังนี้อโหสิได้มีแล้วอัสสะอุปติสสะแก่ปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้นโสปติโสอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้นทิสวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระ ลัทธปิณฑปาตังผู้มีบิณฑบาตอันตนได้แล้วคัจฉันตังผู้ไปอยู่โอกาสังสู่โอกาสอัญญตรังโอกาสใดโอกาสหนึ่งจะด้วยยัตตวารู้แล้วอัฏฐเถรสานิสีทิตุกามตังขีดตังซึ่งความที่อสเถรสะแห่งพระเถระนั้นนิสีทิตุกามะขีดเป็นผู้ใคร่เพื่ออันนั่งจะด้วยปัญญาเปตวาปูลาดแล้วปริภาชกะปีทกังซึ่งต่างแห่งปริภาชกอัตโนของตน อทาสิได้ถวายแล้วโสปติโสอันว่าปริภาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้นอทาสิได้ถวายแล้วอุทกังซึ่งน้ำ กุณฑิกายะในลักจันอัตโนของตนอสเทระสะแก่พระเถระนั้น ภัตตกิจจปริโยสาเนปิแม้ในการเป็นที่สุดลงแห่งกิจด้วยภัต โสปติโสอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้นกตวาครั้นกระทำแล้ว อาจริยวัตตังซึ่งวัดเพื่ออาจารย์เอวังอย่างนี้กตวากระทำแล้ว มัทุระปฏิสันถารังซึ่งการต้อนรับด้วยถ้อยคำอันไพเราะสัตทิงกับเถเรนะด้วยพระเถระกตพจกิเจนะผู้มีกิจด้วยพัดอันตนกระทำแล้ว อาหากล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ ปุชิถามแล้วอิติว่า อาวุโสข้าแต่ท่านผู้มีอายุอินทริยานิอันว่าอินทรีย์ทั้งหลายเตของท่านวิปัสสนานิผ่องใสแล้วโขแลชวิวันโนอันว่าสีแห่งผิวเตของท่านปริสุทโธหมดจดรอบแล้ว ปริโยธาโตผ่องใสรอบแล้ว อาวุโสข้าแต่ท่านผู้มีอายุตวังอันว่าท่านปพชิโตเป็นผู้บวชแล้วอุทิศะเจาะจงกลางซึ่งใครอสิย่อมเป็นโกอันว่าใครสถาเป็นพระศาสดาเตของท่านโหติย่อมเป็นวาหรือ วาหรือว่าตวังอันว่าท่านโรเจสิย่อมชอบใจธรรมังซึ่งธรรมกัสสะของใครอิติดังนี้เถโรอันว่าพระเถระจินเตสิคิดแล้วอิติว่าปริภาชกานามะชื่ออันว่าปริภาชกทั้งหลายอิเมเหล่านี้ปฏิปักขภูตาเป็นปฏิปักษ์ศาสนสัตว์ต่อพระศาสนาเป็นแล้วโหนติย่อมเป็น อหังอันว่าเราทัสเสสามิจักแสดง สาสเนธรรมัสสะคัมภีรตังขีตังซึ่งความที่ธรรมัสสะแห่งธรรมสาสเนในพระศาสนาคัมภีระเป็นสภาพลึกซึ้ง สาสเนธรรมัสสะคัมภีรตัง ซึ่งความที่แห่งธรรมในพระศาสนาเป็นสภาพลึกซึ้งอิมัสสะปริภาชกัสสะแก่ปริภาชกนี้อิติดังนี้ โสเถโรนว่าพระเถระนั้น ทัสเสนโตเมื่อแสดง อัตโนนวกะภาวังขีดภาวังซึ่งความที่อัตโนแห่งตนนวกะขีดเป็นผู้ใหม่ อัตโนนวกะภาวังซึ่งความที่แห่งตนเป็นผู้ใหม่ อาหากกล่าวแล้วอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ อหังอันว่าเราโขแลนโวเป็นผู้ใหม่ อจิรปพชิโตเป็นผู้บวชแล้วสิ้นการไม่นาน อทุนาคโตเป็นผู้มาแล้วโดยการไม่นาน อิมังธรรมวินยังสู่พระธรรมและพระวินัยนี้อัมหิย่อมเป็นอหังอันว่าเรานัสขิตสามิจักไม่อาจเทเสตุงเพื่ออันแสดงธรรมังซึ่งธรรมวิถาเรนะโดยพิสดารตาวะก่อนอิติดังนี้ ปริภาชกรว่าปริภาชกวัตวากล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่าข้าพเจ้าอุปติโสนามะเป็นผู้ชื่อว่าอุปติสสะอัมหิย่อมเป็น ตวังอันว่าท่านวัฏขอจงกล่าวธรรมังซึ่งธรรม อัปปังอันน้อยวาหรือ วาหรือว่าพหุงอันมากยถาสัตติยาตามความสามารถอย่างไรปฏิวิชิตุงอันว่าอันรู้ตลอดเอตังธัมมังซึ่งธรรมนั่นนยสเตนะด้วยร้อยแห่งในนยสหัสเสนะด้วยพันแห่งในภาโรเป็นภาระไมหังของข้าพเจ้าโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาหะกล่าวแล้วอิติว่า ตวังอันว่าท่าน ภาสัสสุขอจงกล่าวธัมมังซึ่งธรรม อัปปังอันน้อยวาหรือวาหรือว่าพหุงอันมาก ตวังอันว่าท่านพระโรหิขอจงกล่าวอัตถังซึ่งเนื้อความเอวะนั่นเทียวเมแก่ข้าพเจ้า อัตโทนว่าความต้องการอัเถนะด้วยเนื้อความเอวะนั่นเทียวโหติย่อมมีเมแก่ข้าพเจ้าตวังอันว่าท่านกาหสิจะกระทำพยัญชนะซึ่งพยัญชนะพหุงให้เป็นคำมากจริงทำไมอิติดังนี้ เอวังวจเนวจเนครั้นเมื่อคำเอวังอย่างนี้เตนะปริภาชเกนะอันปริภาชกนั้นวุเตกล่าวแล้ว เถโรนว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาอิติว่า ตถาคโตนว่าพระตถาคตเจ้ากเถสิตรัสแล้ว เยธัมมาเหตุปภวาโหนติเตสังธัมมานังเหตุงจะเหตุงซึ่งเหตุธัมมานังแห่ง ธัมมาอันว่าธรรมทั้งหลายเยเหล่าใด เหตุปภวาเป็นสภาพมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อน โหนติย่อมเป็น เตสังธัมมานังธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะด้วย เตสังธัมมานังโยนิโรโทตัสสะนิโรธัสสะเหตุงจะ เหตุงซึ่งเหตุ ตัสสะนิโรธัสสะแห่ง โยนิโรโทอันว่าความดับใด เตสังธัมมานังแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ตัสสะนิโรธัสสะความดับนั้นจะด้วย มหาสมโณอันว่าพระมหาสมณะ เอวังวาทีเป็นผู้มีอันตรัสอย่างนี้เป็นปกติ โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตถาคโตอันว่าพระตถาคตเจ้ากเถสิตรัสแล้ว เยธัมมาเหตุปภวาโหนติเตสังธัมมานังเหตุงจะ ซึ่งเหตุแห่งขีด อันว่าธรรมทั้งหลายเหล่าใดเป็นสภาพมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อนย่อมเป็น ขีดธรรมทั้งหลายเหล่านั้นด้วย เตสังธัมมานังโยนิโรโทตัสสะนิโรธัสสะเหตุงจะ ซึ่งเหตุแห่งขีด อันว่าความดับใด แห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ขีดความดับนั้นด้วย มหาสมโณอันว่าพระมหาสมณะ เอวังวาทีเป็นผู้มีอันตรัสอย่างนี้เป็นปกติ โหติย่อมเป็นอิติดังนี้